คุณคือมนุษย์ที่มีความมหัศจรรย์ มีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ และมีจิตวิญญาณที่ทรงพลัง คุณถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดด้วยมหาปัญญาอันไร้ขีดจำกัดจากผู้สร้าง หรือ Source Energy คุณมีสมองอัจฉริยะและคุณมีจิตเนรมิต แล้วจิตของคุณทรงพลังมาก คุณสามารถใช้จิตของคุณเสกสร้างอะไรก็ได้ในชีวิตคุณ ถ้าคุณเรียนรู้เคล็ดลับในการใช้จิตเนรมิต คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการอย่างรวดเร็ว ในหนังสือเล่มนี้จะมีวิชาจิตเนรมิต ถ้าคุณทำตามเคล็ดลับนี้ คุณจะใช้จิตของคุณเสกสร้างอะไรก็ได้ในชีวิต มีบางคนใช้วิชานี้ในการสร้างยอดขายหลักล้าน และเขาก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน ใครที่ต้องการเรียนรู้เรื่องนี้แบบละเอียดนะครับ สามารถอ่านในหนังสือเล่มนี้ได้เลย ใครสนใจสั่งซื้อสามารถกดในตะกร้าได้เลยนะครับ